Monster Guide ในวันนี้จะพาไปรู้จักกับ pygmy dormouse หรือที่คนไทยนิยมเรียกกันว่ากระรอกจิ๋ว pygmy dormouse มีลักษณะลำตัวคล้ายหนู มีดวงตากลมโต เป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนสั้นและนุ่มมาก pygmy dormouse มีหางที่ฟูเหมือนกระรอก มีขนาดตัวที่เล็กมาก และยังมีความว่องไว ปราดเปรียว ตามสัญชาตญาณกระรอกป่า คนไทยจึงนิยมเรียกตามรูปร่าง และนิสัยว่ากระรอกจิ๋ว ชื่อดอร์เมาส์นั้นมาจากคำว่า ดอ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษโบราณ แปลว่าผู้หลับไหล ซึ่งถูกเรียกตามพฤติกรรมในธรรมชาติ ที่ต้องนอนจำศีลตลอดฤดูหนาว ในช่วงที่อาหารขาดแคลน pygmy dormouse มีหลากหลายสายพันธุ์ และแพร่กระจายในหลายประเทศทั่วโลก แต่มีถิ่นกำเนิดแหล่งใหญ่สำคัญอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และในทวีปแอฟริกา ส่วนชนิดที่นิยมเลี้ยงและนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย คือ African pygmy dormouse ซึ่งมีขนาดที่เล็กที่สุด ในปัจจุบัน pygmy dormouse เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในกลุ่มผู้นิยมเลี้ยงสัตว์ เนื่องจากมีความน่ารัก เลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อย และที่สำคัญเป็นสัตว์หากินในเวลากลางคืน จึงเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ซึ่งไม่ค่อยมีเวลาในช่วงกลางวันอีกด้วยครับคุณผู้ชม